สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เป็นโรคไตอยู่แต่อยากที่จะทานเต้าหู้ แล้วก็เต้าหู้นะคะมีหลากหลายแบบมาก ทั้งเต้าหู้ไข่ไก่ ไข่ขาวหลอด เต้าหู้ขาว คือตอนนี้ควบคุมอาหารเข้มงวดอยู่ อยากที่จะทานเต้าหู้ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกทานยังไงดี เลือกทานแบบไหนดี แล้วก็ทานปริมาณเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฟ้าก็จะพาไปดูโภชนาการแต่ละแบบกันค่ะ เริ่มในเรื่องของเต้าหู้ไข่ไก่ก่อนเลยค่ะ หนึ่งหลอดนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ จะมีโปรตีน แปด กรัม แล้วก็โซเดียม ห้าร้อยสามสิบ มิลลิกรัมค่ะ สองก็คือเต้าหู้ขาว หนึ่งหลอดจะมีปริมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะให้โปรตีนประมาณ สิบ กรัมค่ะ มีโซเดียมประมาณ สี่สิบห้า กรัม โพแทสเซียม สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัม แล้วก็ฟอสฟอรัสประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ สามนะคะก็คือไข่ขาวหลอดค่ะ ปริมาณ หนึ่ง หลอดหรือ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็จะให้โปรตีนประมาณ สิบ กรัมค่ะ และก็ให้โซเดียมประมาณ สองร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การทานไข่ขาวค่ะ อาจจะต้องดูในเรื่องของแร่ธาตุในเลือดก่อน ทั้งฟอสฟอรัส ทั้งโซเดียม ว่าปกติไหม สำหรับไตระยะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม เอ นะคะ ที่ไม่มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสในเลือดสูง ก็ยังสามารถที่ทานไข่ขาวได้ทุกชนิดค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งหลอดเท่านั้นนะคะ ส่วนไตระยะ สาม บี สี่ ห้า นะคะ แนะนำให้ทานเฉพาะไข่ขาวหลอดเท่านั้นนะคะ แล้วก็จำกัดปริมาณการทานเหมือนกันค่ะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการทานเต้าหู้ไข่นะคะ เพราะว่าโซเดียมสูง แล้วก็เต้าหู้ขาวเพราะฟอสฟอรัสสูงนั่นเองค่ะ สำหรับความรู้ในคลิปนี้ ถ้าเป็นโรคไตอยู่สามารถจะเลือกทานเต้าหู้แบบไหนได้บ้าง ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ